เกือบสองเดือนแล้วนะคะที่ที่จริงๆเราตัดสินใจแบบนี้ เราอาจจะแบบลดสถานะ มันน่าจะถึงเวลาที่จะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตตามเส้นทางของแต่ละคนที่แบบมองอนาคตไม่ไม่ตรงกันเอาจริงๆตลอดเวลาที่เราอยู่กันห้าปีเนาะเราอาจจะดูแบบคลั่งรักกันมากๆใช่ไหมคะแต่ในทุกๆ ครั้งที่เราสัมภาษณ์เราก็พูดตลอดว่าแบบ เออมันก็ไม่ได้ว่าหวานเสมอไปเรื่องที่มันแบบขมๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นเรื่องเดิมๆนี่แหละค่ะที่ที่เราอาจจะแบบรู้สึกว่า เออมันมันเหมือนมันเราไม่ได้เดินไปด้วยกันเนาะความคิดความเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะแบบ หยุดทุกอย่างไว้ตรงนี้แล้วก็ รักกันไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
มันเสียดายไหมเวลาห้าปี
สง่างามทั้งคู่เลยค่ะ กับแบรนด์แฟชั่นนะคะที่สื่อถึงความเรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยความเป็น feminine อย่างมิสทีค่ะ
ดีใจค่ะรู้สึกว่า รู้สึกว่าคุ้ม ที่ ที่ได้ มีช่วงเวลาดีๆแล้วก็ได้มี ความสัมพันธ์ที่เราทุ่มเทขนาดนี้จริงๆรู้สึกว่ายังมีเขาอยู่เสมอซิลยังไม่รู้สึกว่าเขาหายไปไหนยังมีความปรารถนาดีให้กันและกันลองสิคะแหมเราโอ้โหคงหาความรักดีๆไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็มีคิดแต่ว่า ไม่ไม่ซิลว่า ก็มีแฟนมาสิบกว่าคนก็ยังมีแฟนอยู่เรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรเราโอเค